มอเตอร์โชว์นี้ออกรถคันใหม่อย่างมั่นใจ ช่วยปกป้องความร้อนแบบเหนือระดับต้องฟิล์มกรองแสงซูเปอร์ไฮคูล
สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับผมนิธิ ทุมปฐมครับวันนี้ครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่เราไปออสเตรเลียกันที่ผ่านมานะครับวันนี้เรามีข่าวคราวนะครับของยอดจองรถยนต์ในงานมอเตอร์โชว์ตลอด 11 วันที่ผ่านมาคือตั้งแต่วันเปิดนะครับคือวันที่ 24 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 3 เมษายน ซึ่งก็คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับมียอดจองทั้งสิ้นครับท่านผู้ชมครับ 40,314 คัน เยอะมากๆถือว่าสูงมากนะครับโตขึ้นจากเมื่อช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วนะ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ และคาดกันว่านะครับในปีนี้นะยอดจองเนี่ยทะลุ 50,000 คันแน่นอน เดี๋ยวเราต้องมารอดูกันครับว่ายอดจอง 2 วันสุดท้ายโค้งสุดท้ายเนี่ยยอดจองจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่และ 11 วันที่ผ่านมาตัวเลขน่าสนใจมากในเรื่องของลำดับของยอดจอง แสดงให้เห็นถึงอะไรที่ ค่อนข้างจะชัดเจนในหลาย ๆ อย่าง ในครั้งแรกที่ autolifethailand.tv รายงานยอดจองรถยนต์ในงานมอเตอร์โชว์เนาะช่วง 4 วันแรกของงานเนี่ยโตโยต้าพลาดท่า แต่พอครึ่งงานปั๊บโตโยต้ากลับมานะครับมียอดจองแม่มหัศจรรย์ 2 วันเสาร์อาทิตย์ ยอดจองทะลุไปประมาณ 2,500 คัน เป็นยอดจองที่เยอะที่สุดตั้งแต่เราเคยทำข่าวมาเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรครับ นั่นคือยอดจอง เรามาดูกัน 11 วัน 24 พฤษภาคมจนถึง 3 เมษายนที่ผ่านมา ใครเป็นใครในยอดจองในงานมอเตอร์โชว์รู้กันเลยครับ อันดับหนึ่งครับแน่นอนครับ เจ้าตลาดโตโยต้าครับฟาดยอดจองไป 6,700 กว่าคัน โอ้โห เกือบ 6,800 คัน คือเบอร์หนึ่งของยอดจองในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับโตโยต้า 11 วันนะครับ ยอดจองเกือบ 6,800 คัน อันดับ 2 ครับท่านผู้ชมครับ ยังตามมาติดๆยังเป็นเหมือนเดิมคือ GAC AION ครับ พระเอกของเขาแน่นอนเหลือเกินครับ AION UT ยังเป็นพระเอกที่ผลักดันให้ยอดจองของ AION เป็นอันดับ 2 ที่ 4,691 คัน มีส่วนแบ่งอยู่ที่ 11.64% นะ อันดับ 3 ครับฉางอันดิพอลเป็นอันดับ 3 ด้วยยอดจองทั้งสิ้น 414 คันนะ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ของยอดจองทั้งหมดในงาน แน่นอนเหมือนกันครับดิพอลมีอะไรดีล่ะ เป็นอันดับ 3 ก็มีเจ้า S05 นั่นเอง มีทั้ง REEV มีทั้ง EV น่าสนใจสำหรับรถยนต์รุ่นนี้ที่มี 2 เทคโนโลยีนะ ทั้งมี EV และ REEV คว้ายอดจองไปที่ 4,114 คัน โอ้ใช้ได้เลยนะครับ อันดับ 4 ครับ ยังคงเป็นแบรนด์จีนอยู่ครับท่านผู้ชมครับ แบรนด์จีนยังครองอันดับอยู่นะ อันดับ 2 อันดับ 3 อันดับ 4 เป็นแบรนด์จีน อันดับ 4 คือ MG มีพระเอกคือเจ้าตัว S5 EV ตัวนี้เป็นตัวผลักดันรวมถึงการปรับลดราคาของ MG4 นะครับท่านผู้ชมครับทำให้ MG เนี่ยมียอดขายถึงที่ 450 คัน มี Market Share ที่ 8.56% ใช้ได้ อันดับ 5 กลับมาเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นอีกครั้งหนึงครับ คือ Honda นั่นเองยังคงอันดับเดิมนะ 5 อันดับแรก อันดับ 1 คือ Toyota 2 3 4 คือจีน และ 5 คือ Honda Honda เนี่ยมียอดจองทั้งสิ้น 3,395 คันใช้ได้ แบรนด์ Honda ยังแข็งแรงอยู่ ยังมีแคมเปญที่น่าสนใจ เทคโนโลยีไฮบริดยังคงแข็งแรงมาก ๆ อันดับ1 Toyota แน่นอนครับ ไม่มี EV เข้าไปเกี่ยวข้อง แสดงให้เห็นถึงว่าลูกค้าชาวไทย ตลาดชาวไทยยังให้ความสนใจกับเทคโนโลยีที่เป็นเครื่องยนต์ไอซ์นะครับหรือว่าเครื่องยนต์สันดาปในธรรมดาและเครื่องยนต์ไฮบริด EV ยังแทรกเข้าไปไม่ได้ แต่ใน 5 อันดับนี้ยังไม่มี BYD BYD จะยืนยันยอดจองในวันสุดท้ายคือในวันพรุ่งนี้ จะรายงานยอดจองทั้งหมดมา แต่เท่าที่เราทราบอย่างไม่เป็นทางการยอดขายของ BYD อยู่ที่ประมาณ 4,500 คัน ถ้ายอดขาย 4,500 คัน BYD ก็อยู่ที่อันดับ 3 ของยอดจองในงานมอเตอร์โชว์แต่นี่คือยังไม่เป็นทางการนะ ผมไม่แน่ใจว่ายอดจริง ๆ แล้วเนี่ยอาจจะเกิน 4,500 คันก็ได้ แต่เชื่อได้ว่า BYD จนสิ้นสุดงาน ยอดจองอยู่ในอันดับ 1-3 ของยอดจองรถยนต์ในงานมอเตอร์โชว์แน่นอน นี่เป็นตัวเลขที่เรายังไม่ confirm ว่าเขาอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ อันดับ 6 ครับท่านผู้ชมครับ Great Wall Motor มาแรงมาก ๆ จากยอดขายของแท้ง 300 ดีเซล กับการเปิดตัวของเจ้า Haval H6 PHEV ที่ทำราคามาได้ดีมาก ๆ เริ่มต้นที่ไม่ถึง 1 ล้านบาท มียอดจองทั้งสิ้น 3,275 คันเฉียบ อันดับ 7 ครับ Mitsubishi ครับ แบรนด์ญี่ปุ่นอีกหนึ่งแบรนด์ที่กระโดดเข้ามา Mitsubishi ร้อนแรงมาจากเจ้า Mitsubishi X-Force HEV ในเทคโนโลยีล่าสุดของเขา Mitsubishi กวาดยอดจองไปทั้งสิ้น 2,974 คัน อันดับ 8 ไม่น่าเชื่อนิสสันขึ้นมาเรื่อยๆ จากความร้อนแรงของนิสสัน e-Power จากความร้อนแรงของรุ่นเดิมๆที่เขาขายอยู่แต่แคมเปญเขาดี เขามี 0% โอ้โหผ่อนตั้ง 80 กว่าเดือนนะครับ เป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้น e-Power ของ Serena มาแรงมาก ๆ ทำให้มียอดจองทั้งสิ้น 2,167 คันเป็นอันดับ 8 อันดับ 9 ครับมาแล้วครับเพื่อนเราถึงแม้ว่าไม่มีรถรุ่นใหม่มาเปิดตัวนะ แต่ด้วยแคมเปญการปรับลดราคาของ Mazda 2 ด้วยแคมเปญของ Mazda 3 Mazda CX-30 ที่ทำราคาออกมาได้ดีเหลือเกิน มียอดจองทั้งสิ้น 1,285 คัน ในอนาคต Mazda จะมี Mazda 6e ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าเข้ามาขายในบ้านเราในปีนี้ ส่วนในปีหน้าก็จะเป็น SUV ที่เป็น EV เข้ามาขายบ้านเราเหมือนกัน อนาคตใช้ได้ Mazda แต่ในวันนี้เน้นที่แคมเปญครับ 1,285 คันเยี่ยม อันดับ 9 อันดับ 10 ครับ Omoda and Jaecoo ครับ 226 คัน ความร้อนแรงแน่นอนครับ มาจากเจ้า Jaecoo 7 SHS มาจากเจ้า Jaecoo 6 แน่นอน Jaecoo 7 HSS นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยี Super Hybrid System เป็น Plug-in Hybrid ของ Jaecoo ก็ถือว่ามีจุดเด่นทั้งในเรื่องของการซ่อมบำรุง ทั้งในเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมัน 1 ถัง 1 ชาร์จ วิ่งได้ไกลเกิน 1,200 กิโลเยี่ยมมาก และการซ่อมบำรุง 5 ปี ค่าใช้จ่าย 20,000 กว่าบาทเท่านั้นเองตลอด 5 ปีนะ ต่ำกว่าไฮบริดอีก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดขายที่ทาง Omoda and Jaecoo เขานำเข้ามานะครับเขานำเสนอขึ้นมา อันดับ 11 ครับท่านผู้ชมครับ มานิ่ง ๆ แต่มาเรื่อยๆ XPeng ครับ 998 คัน ยอดจองของเขา เปิดตัว XPeng X9 ในตัวพรีเมียม ตัวที่เบาะสามารถที่จะเดินผ่านตรงกลางได้นะครับ และ range ระยะน้อยลงเพราะแบตเตอรี่เล็กลง ราคา 2,339,000 บาท ก็เป็นหนึ่งทางเลือกของลูกค้าในกลุ่มครอบครัวรถตู้ MPV ครอบครัว XPeng ตัวนี้ อันดับ 12 ครับท่านผู้ชมครับ ไม่น่าเชื่อผมยังมองแล้ว เป็นไปได้อย่างไรอันดับ 12 ครับเนต้าครับ มาอยู่ในอันดับ 12 820 คันเฉียบขึ้นมาน่ากลัวมาก ๆ นะครับ ด้วยแคมเปญที่ดี ด้วยการสนับสนุนของบริษัทแม่ที่กระโดดเข้ามาแล้วว่าจะมาเข้ามาแก้ไขในเรื่องการเงิน เข้ามาแก้ไขกับ dealer ปัญหาต่างๆ เขาเข้ามาแล้ว สร้างยอดจอง 820 คันเฉียบมาก รอในเดือนพฤษภาคมมิถุนายนนี้ Neta X ประกอบในบ้านเรา ในปลายปีมี Neta L เข้ามาในต้นปีหน้ามี Neta S เข้ามา เขาก็ยังเดินหน้ามาเรื่อย ๆ อยู่แล้วในตลาดบ้านเรา อันดับ 13 ครับ Zeekr ครับ 799 คัน ในช่วงนี้ Zeekr ก็ยังขาย Zeekr X นะครับ แล้วก็ Zeekr 009 ที่วันนี้ในงานมอเตอร์โชว์เปิดตัวเจ้า Zeekr 009 ในรุ่นมอเตอร์เดี่ยวเข้ามานะครับ ในราคาคาดการณ์ที่ไม่เกิน2,800,000 บาท หรือ2,700,000 บาท ก็ถือว่าน่าสนใจ range ระยะทางน้อยลง แต่ราคาก็ลดลงมาด้วย ก็จาก 3 ล้านเหลือ2ล้าน7ก็โอเค รวมทั้งมีการเปิดให้รับจองสิทธิ์นะครับของ Zeekr 7X ด้วย อันนี้ก็น่าสนใจแต่ Zeekr 7X เปิดมาในราคาแพงหน่อย รุ่นเริ่มต้นมาล้าน8รุ่นท็อปมา 2 ล้านกว่าคู่แข่งเขาเยอะแยะมาก ๆ เป็นการบ้านของ Zeekr และกันว่าจะทำอย่างไรกับอันดับ 13 799 คัน อันดับ 14 ครับ ตลาดกระบะเหนื่อยครับ ปีนี้เหนื่อยแน่ ๆ อันดับ 14 Isuzu ครับ 794 คันเท่านั้นยอดจอง โอ้ อีซูซุยังต้องทำการบ้านอย่างมาก อีซูซุยังต้องหา product ที่มาตอบโจทย์ลูกค้าชาวไทยอย่างมาก การเปิดตัวของรถไฟฟ้าในระดับราคาล้าน3ล้าน2เข้าไปกินแชร์อีซูซุเยอะพอสมควรในเรื่องของกระบะ 4 ประตู ในเรื่องของกลุ่มตลาดรถ Isuzu Mu X โดนกลุ่มจีนเข้าไปตีหนักมาก ๆ ได้รับผลกระทบแน่นอน เหลืออยู่ที่อันดับ 14 นะครับ Ford อันดับ 15 ครับท่านผู้ชมครับ 692 คัน ความเป็นกระบะบอกแล้วว่าเหนื่อยทั้งคู่ ทั้งอีซูซุทั้ง Ford เหนื่อยมาก ๆ 692 คันเท่านั้น Ford นะครับ 1.72% อันดับ 16 Suzuki นะครับ 688 คัน แชร์ 1.71% Suzuki ก็ยังเดินหน้าใน Carry ยังมี Swift ยังมี Celerio นะครับ เป็นรถ eco car ที่ประหยัดมากๆ Swift นี่ก็ยังแต่งไม่ตายจากยุคแน่นอนนะครับ Carry ก็เป็นรถทำมาหากินที่ราคาดี มีเจ้าจิมนี่ที่แต่งออฟโรดมาโชว์ด้วย ก็ถือว่าเป็นสีสันของ Suzuki อันดับ 17 ครับท่านผู้ชมครับ Geely ครับ 607 คันอ่ะก็มีดีเจ้า Geely EX5 ก็เป็นรุ่นเดียวของ Geely แต่ก็ทำยอดขายไปได้ยอดจองไปได้ 607 คัน ไม่ได้ขี้เหร่ทำแคมเปญออกมาลดราคาในช่วงต้นของมอเตอร์โชว์ก็กระตุ้นยอดขายไปได้ไม่น้อย เป็นรถในกลุ่ม C-SUV ไฟฟ้าที่มีเครื่องเสียงที่ดีที่สุดในตลาดแล้วเจ้าตัวนี้ อันดับ 18 ฮุนไดครับ 421 คัน ยังไม่มีโมเดลใหม่ ยังไม่มีโมเดลใหม่อะไรมา มีในตัว N-Line ที่เข้ามาสร้างสีสันให้กับตลาดทำราคาของเจ้าตัว Staria มา มีรุ่นพิเศษมานะครับ ก็ถือว่าไปได้ลดออปชั่นลงมาในความเป็น Staria ก็เป็นตัวขายของเขาอวตารมีสีใหม่มานะครับในอวตาร 11 มียอดจองที่ 361 คัน อยู่ในอันดับ 19 นะอวตารเราจะรายงานแค่ 20 อันดับเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ อันดับ 20 ครับ Farizon รถตู้ไฟฟ้า มาดีเหลือเกิน มียอดขายเยอะกว่า Lexus มียอดขายเยอะกว่าเกียร์มาอยู่ในอันดับ 20 ที่ 302 คัน 0.75%คือส่วนแบ่งในยอดขายในงานตลอด 11 วันนี้ นั่นคือ 20 อันดับแรกของยอดจองรถยนต์ในงานมอเตอร์โชว์ 2025 ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่วันที่ 24 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 3 เมษายน 11 วันมียอดจองรวมทั้งสิ้น 40,314 คัน ใช้ได้โตนะ โตขึ้นจากปีที่แล้วนะครับ แต่ถ้ามาดูในรายละเอียดแต่ละแบรนด์แต่ละรุ่น การแข่งขันดุเดือดมากๆ รถจีนเข้ามามีบทบาทหนักหนาสาหัสมากๆ รถญี่ปุ่นถดถอยลงมาแต่ก็มีอนาคตก็มีทรงอยู่พอสมควร เดี๋ยวเราต้องมาดูครับ โค้งสุดท้ายของมอเตอร์โชว์ BYD จะอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะวันนี้เราทราบมาว่ายอดจองของ BYD เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,500 คัน ถ้า 4,500 คันก็อยู่ที่อันดับ 3 ก็ยังไม่ขึ้นเป็นอันดับ 2 แต่ต้องมารอดูวันสุดท้ายกันว่า BYD จะมียอดจองสรุปสุดท้ายที่อันดับ 2 หรืออันดับ 3 หรืออันดับที่เท่าไหร่ แต่ผมเชื่อว่า BYD อยู่ใน 1 ใน 3 ของยอดจองนี้แน่ ๆ ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้แน่นอนครับ และนี่คือยอดจอง 11 วันของงานมอเตอร์โชว์ครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ใช่หรือไม่ใช่ชอบหรือไม่ชอบแสดงความคิดเห็นมาได้ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน autolifethailand.tv ทุกคนด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ